สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆชาว One Free Day ไปเที่ยวย่านท่าเตียนนะครับ แถวนี้เนี่ยก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับต่างๆนะ พวกวัดพระแก้ววัดอรุณนะครับ หรือว่า wat pho เนาะแล้วก็จะมีแบบตลาดท่าเตียนนะที่มีแบบร้านอาหารอยู่ติดริมแม่น้ำเลย แล้วก็มีมิวเซียมด้วย เดี๋ยวไปชมเลยดีกว่า มาเริ่มจากที่พักของเราในคลิปนี้กันก่อนเลยกันดีกว่านะ เพราะว่าเราเนี่ยไปพักกันที่ amdaeng Bangkok Riverside Hotel ก็จะเป็นแนวสไตล์แบบ boutique hotel นะครับ ที่มีการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสวยงามมาก โดยเฉพาะตัวอาคารเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบทาสีแดงเนาะคล้ายๆกับแบบว่า feel แบบอิฐแดงแล้วก็พวกของตกแต่งภายในนะครับ มีความเป็นแบบว่าเฟอร์นิเจอร์วินเทจทำให้ที่เนี่ยดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครเลยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของเรานะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นห้องนอนที่แบบว่าสามารถมองเห็นวิวของริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะแบบว่ามีระเบียงนะครับ ตรงใกล้ๆเตียงตรงนี้เลยก็คือแบบห้องสวยงามมากนะ แล้วก็มีเก้าอี้ข้างนอกนะครับ เป็นแบบว่า outdoor นิดๆตรงระเบียง แล้วก็มองออกไปเป็นวิวแม่น้ำนะครับ แล้วก็ส่วนตรงห้องน้ำเนี่ยคือสวยมากเลยนะ เพราะว่าเป็นห้องน้ำแบบว่า open นะครับ สามารถอยู่ติดกับแบบว่าที่เตียงเลยนะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยลงไปแช่น้ำแบบชิลๆนะครับ ง่ายๆเลย และตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของที่ที่เอาไว้รับประทานอาหารเช้ากันนะครับ ข้อดีเนี่ยคือมันแบบว่าอยู่ติดริมแม่น้ำนะ เราสามารถนั่งทานอาหารแล้วก็นั่งมองวิวแม่น้ำแบบว่าชิลๆเลยนะครับ สามารถนั่งในโซนที่แบบ indoor ที่จะเป็นแบบว่าเปิดแอร์เย็นๆนะ หรือว่าจะเป็น outdoor ก็ได้นะครับ ก็เลือกนั่งกันได้เลย ต่อมาเราจะพาทุกคนไปชมกันที่ด่านฟ้านะครับ แต่ว่าก่อนขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องขึ้นลิฟต์ไปนะ ขอบอกว่าลิฟต์ที่เนี่ยคือแบบว่ามีเอกลักษณ์มาก คือเป็นลิฟต์โบราณที่แบบว่าเป็นคล้ายๆกับกรงนะ แล้วเราก็อยู่ในลิฟต์แล้วก็มองเห็นข้างนอกรอบๆเลยนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่นี่เนี่ยมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะ พอขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือสวยมากเลยนะครับ ที่ด่านฟ้าก็จะมีที่นั่งนะแบบเอาไว้นั่งชิลนะครับ กินแบบกินดื่มได้ตอนเย็นนะครับ แล้วก็พร้อมไปกับบรรยากาศของวิวแม่น้ำ ที่ต่อมาที่เราจะพาไปก็คือมิวเซียมสยามนะครับ ที่นี่เนี่ยมาง่ายมากๆเลย สามารถมาได้โดยรถไฟใต้ดิน เพียงแค่นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีสนามชัยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงที่ทางออกที่หนึ่งเนี่ยหันไปก็จะเจอกับมิวเซียมสยามเลย แล้วก็ที่นี่นะครับก็คือแบบค่าเข้าชมถูกมากเลยนะ เพียงแค่แบบว่าคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าถูกมากเลยถ้าแบบเปรียบเทียบกับแบบว่างานที่เราเข้าไปนะคือสวยมากๆเลยนะครับ เปิดให้เข้าชมอาทิตย์ละ หก วันนะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันอาทิตย์นะ เขาจะหยุดวันเดียวนะครับ ก็คือวันจันทร์ สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนไปถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ ในวันที่เปิด เราค่อนข้างรู้สึกชอบที่นี่นะครับ เพราะว่าเราว่าเขาอ่ะจัดนิทรรศการได้ค่อนข้างทันสมัยนะ ไม่น่าเบื่อเลย เป็นแบบว่าพิพิธภัณฑ์ที่แบบมีความล้ำเหมือนกันนะ แล้วก็สามารถจัดแสดงนะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของประเทศไทยได้อย่างลงตัวพร้อมกับใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ดึงดูดความสนใจนะของคนที่มาชมทำให้รู้สึกว่าแบบเออที่เนี่ยมีลูกเล่นไม่ใช่แค่แบบว่าวางของแล้วก็ให้เราอ่านนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดแสดงนะเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะครับของคนไทยในแต่ละยุคนะ แล้วก็เขาก็มีแบบว่าให้เราอ่ะได้ลองใส่เสื้อผ้าจริงๆในแต่ละแบบนะ ตรงเนี้ยคนก็แบบค่อนข้าง enjoy มากเลย เพราะว่าที่นี่นะครับเขาจัดนิทรรศการแบบ interactive นะที่ทุกคนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมกับชิ้นงานต่างๆได้นะครับ ในบางโซนเราก็สามารถเข้าไปหยิบเข้าไปจับหรือเล่นได้นะ ก็ทำให้เราแบบสนุกเพลินๆพร้อมไปกับการเรียนรู้ ที่ต่อมาที่เราจะพาไปก็คือ wat pho อยู่ใกล้ๆกับมิวเซียมสยามเลยนะ ติดติดกันเลย สามารถเดินแบบไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาก็เปิดให้เข้าชมทุกวันนะ ตั้งแต่วันจันทร์จนไปถึงวันอาทิตย์นะครับ เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนไปถึง หกโมงครึ่งตอนเย็นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คนไทยเข้าฟรีนะ แนะนำเลยใครยังไม่เคยไปเนี่ยให้ลองไปชมสักครั้งในชีวิตนะ คือแบบว่าสวยงามมากๆนะ เข้าฟรีอีกต่างหาก แต่ว่าใครนะครับที่พาชาวต่างชาติมาเนี่ยก็จะมีค่าเข้าสำหรับชาวต่างชาตินะ เพียงแค่ สองร้อย บาทนะ ก็ถูกเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับ เขาบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยไปแล้วแบบเป็นครั้งแรกที่ได้ไปนะ เรารับรองเลยว่าจะต้องทึ่งกับสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปะนะที่อยู่ภายในนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโครงสร้างนะครับของวัดที่แบบมีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะแบบดั้งเดิมเลย แล้วก็มีการประดับประดานะครับไปด้วยแบบข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆนะ แล้วก็แม้แต่กระทั่งแบบว่าพวกรูปปั้นต่างๆนะครับที่อยู่รอบๆวัดหรือว่าจะเป็นพระพุทธรูปเนี่ยก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ หาชมได้ยากคือแบบสวยกว่าวัดอื่นๆทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะว่านี้เนี่ยถือว่าเป็นวัดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นวัดสำคัญนะครับที่มีประวัติอันยาวนานนะครับ คู่กับกรุงเทพมานานเลย ที่ต่อมานะครับหลังจากที่เราเดินชม wat pho เสร็จแล้วเนี่ยถัดไปใกล้ๆนะครับก็คือวัดพระแก้วนั้นอยู่ติดๆกันเลยสามารถเดินไปได้นะครับก็เปิดให้เข้าชมทุกวันเหมือนกันนะครับแต่ว่าเวลาเนี่ยก็จะต่างกับ wat pho นิดหน่อยนะครับก็เข้าชมได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งนะจนไปถึง สามโมงครึ่งนะครับคนไทยเนี่ยก็เข้าชมฟรีนะคือแบบดีมากๆเลยใครที่ยังไม่เคยเข้าไปชมเนี่ยก็แนะนำให้เข้าไปเลยนะครับไปเห็นความสวยงามนะของสถาปัตยกรรมแล้วก็แบบพวกศิลปะต่างๆนะครับแบบไทยแบบโบราณดั้งเดิมเลยส่วนชาวต่างชาตินะถ้าจะเข้าเนี่ยก็มีค่าเข้านะครับคนละห้าร้อยบาทนะครับ วัดพระแก้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยเลยแล้วก็เวลาเราชมที่นี่เนี่ยเรารู้สึกว่ามีความเป็นทางการมากกว่า wat pho นิดนึงนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยที่นี่นะครับเขาก็ทำการจัดพระราชพิธีสำคัญสำคัญต่างๆนะภายในวัดแห่งนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีความเก่าแก่นะครับเป็นระยะเวลานานเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับพร้อมกับการที่ ตอนที่เขาสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับก็ถือว่ามีประวัติอันยาวนานนะครับคู่กับประเทศชาติของเราเลย หลังจากเที่ยวชมวัดพระแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปต่อกันที่วัดอรุณนะแต่ว่าวัดอรุณเนี่ยเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะต้องอ่านั่งเรือข้ามฟากไปนะสามารถนั่งได้ที่อ่าตรงท่าเรือนะครับท่าเตียนนะก็ข้ามฟากไปได้เลย ที่วัดอรุณแห่งนี้นะครับเขาก็เปิดให้เข้าชมทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์จนไปถึงวันอาทิตย์สามารถเริ่มเข้าชมได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนไปถึงหกโมงเย็นคนไทยก็เข้าฟรีอีกแล้วนะครับแนะนำเลยให้เข้าไปเลยนะครับคือวัดนี้เนี่ยสวยมากแล้วก็แบบมีเอกลักษณ์ที่แบบว่าแตกต่างจากวัดอื่นๆนะแล้วก็ส่วนคนที่แบบเป็นชาวต่างชาตินะครับก็จะต้องเสียค่าเข้านะเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองคือถูกมากเลย ก็ถือได้ว่าเป็นวัดที่อยู่ริมน้ำที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็มีแบบพระปรางนะที่แบบเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของที่นี่เลยคือแบบเป็นสีขาวสวยสง่างามมากๆเลยนะครับวัดแห่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองนะครับเนื่องจากในขณะที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเป็นวังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งนั้นพระองค์ได้ประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดนี้เป็นการใหญ่นะครับมีการจัดงานสมโภชครั้งใหญ่นะครับถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย ที่จริงแล้ววัดอรุณนะครับมีชื่อเดิมว่าวัดมะกอกนอกนะแต่ว่าต่อมาเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับได้เปลี่ยนชื่อวัดนะครับจากวัดมะกอกนอกมาเป็นวัดแจ้งเพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับว่าพระองค์เนี่ยได้เสด็จมาถึงที่นี่ในยามแจ้งในสมัยกรุงธนบุรี และที่สำคัญนะครับที่วัดอรุณแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตและก็พระบางอีกด้วยโดยได้อัญเชิญมายังประเทศไทยเมื่อครั้งที่เราไปตีเมืองเวียงจันทร์ในปีพศ สองสามสองสองนะในครั้งนั้นเนี่ยได้มีการจัดงานสมโภชพระแก้วและพระบัณถึงสามวันสามคืนเลย จุดเด่นของวัดอรุณนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยต่างพากันมาถ่ายรูปแล้วก็มาชมความงามนะครับของวัดแห่งนี้นั่นก็คือพระปรางนะตรงบริเวณนี้เลยเพราะว่าเป็นพระปรางที่แบบมีสีขาวสวยงามสง่างามนะครับแล้วก็พวกแบบว่าประติมากรรมนะคือสวยมากๆเลยนะรอบๆวัดแล้วก็เราไม่เคยเห็นนะวัดที่เป็นแบบว่าศิลปะแบบนี้เลยแล้วก็เป็นสีขาวสวยงามสง่างามนะครับ คือสวยมาก หลังจากเดินชมวัดทั้งสามวัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะเหนื่อยกันแล้วแหละเราก็เลยพาข้ามเรือกลับมานะที่ตรงแถวแถวตลาดท่าเตียนนะครับก็แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดเก่านะก็จะมีพวกแบบร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับหรือว่าพวกแบบว่าร้านเครื่องดื่มคาเฟ่ร้านอาหารนะครับก็หลังจากเหน็ดเหนื่อยนะเดินวัดสามวัดเนี่ยก็ร้อนๆเหนื่อยๆนะครับมาหาของกินเล่นนะครับหาขนมกินแถวนี้ได้เลยก็คือมีร้านให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับหลากหลายร้านมากก็ใครที่เหนื่อยเนี่ยมาพักตรงนี้ได้เลย เราขอแนะนำสามร้านน่านั่งนะครับในย่านตลาดท่าเตียนกันร้านแรกเนี่ยก็คือร้าน blue whale นะเป็นร้านคาเฟ่นะครับที่มีเครื่องดื่มกาแฟนะแล้วก็ขนมของหวานนะครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยก็คือน่ารักมากๆเลยนะแบบว่าพวกแบบการตกแต่งจานนะครับการตกแต่งร้านเนี่ยสวยงามมากดูแบบมีความเป็น homey มากๆนะครับนั่งสบายชิลๆนะใครเนี่ยร้อนๆเหนื่อยๆนะครับมานั่งพักแถวๆนี้ได้เลย ร้านต่อมาก็จะเป็นร้านอาหารนะครับมีชื่อว่าห้องทานข้าวสุพรรณิการ์นะก็จะเป็นร้านอาหารแบบอาหารไทยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถมองวิวนะครับที่เป็นวิวริมแม่น้ำเลยมองไปเนี่ยมองเห็นวัดอรุณด้วยนะคือแบบวิวดีมากๆนะครับแล้วก็ อาหารเนี่ยอร่อยหลายอย่างเลยโดยเฉพาะอาหารไทยนะครับ มีแบบว่าพวกแกงเขียวหวานยำปลาสลิดนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบกะเพราเนื้อ อีกอันหนึงก็คือที่เราสั่งนะครับ ก็จะเป็นแบบปูจ๋านะ คือแบบเนื้อปูแน่นมากๆนะครับ คล้ายๆก้อนปูทอดนะ แบบคืออร่อยทุกอย่างจริงๆ แล้วก็มีชั้นด่านฟ้าด้วยนะ ใครเนี่ยอยากจะนั่งชมวิวนะครับ นั่งชิลๆรับลม outdoor เนี่ยก็ขึ้นไปได้เลย ร้านต่อมาก็คือร้านหลงเตียน BKK นะ ร้านนี้เนี่ยก็จะเป็น bar and restaurant นะครับ ก็จะมีทั้งพวกแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ จะเป็นแบบพวกค็อกเทลหรือว่าจะเป็นเบียร์เนี่ยก็มีนะครับ จะมีบาร์เล็กๆอยู่ข้างในพร้อมกับมีอาหารให้เราทานด้วยนะครับ ก็จะเป็นอาหารไทยนะ แต่ว่าที่สำคัญร้านนี้เนี่ยที่ทำให้คนเต็มตลอดเวลานะครับ ก็คือเขาเนี่ยอยู่ติดริมแม่น้ำอีกแล้วนะครับ สามารถนั่งชิลๆนะตรงริมระเบียงแล้วก็นั่งมองวิวของวัดอรุณได้เลยนะครับอาหารนะครับก็มีให้เลือกหลากหลายอย่างนะ ก็จะเป็นแบบว่าพวกอาหารไทยเช่นผัดไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบว่าไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับ หรือว่ายำต่างๆเนี่ยก็คืออร่อยมากนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็สามารถนั่งชิลในยามเย็นได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆนะ จะได้บรรยากาศที่ดีมาก ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือหากใครที่ต้องการจะดูรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว หรือว่าใครนะครับอยากจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต